เรื่องเล่าคำสัญญา สวัสดีครับ เรื่องเล่าในค่ำคืนนี้ เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปในอดีต กลับไปสู่ยุคสมัยที่ยังไม่มีแสงสีของเมืองใหญ่ ไม่มีความวุ่นวายของเทคโนโลยี กลับไปสู่ยุคที่คำมั่นสัญญาและหัวใจของผู้คน คือสิ่งที่มีค่ามากที่สุด แต่คุณเชื่อไหมครับว่า กาลเวลาที่ผ่านไปกว่าครึ่งศตวรรษ อาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่สำหรับบางคำสัญญาและบางดวงวิญญาณ เวลาได้หยุดนิ่งและถูกกักขังไว้ตลอดกาล เรื่องราวนี้คือ เรื่องของสัญญาที่บ้านท้ายสวนครับ ตัวเอกของเรื่องนี้คือก้าวชายหนุ่มชาวกรุงที่เดินทางกลับไปเยี่ยมคุณทวดในช่วงปิดเทอมมหาวิทยาลัย บ้านของคุณทวดเป็นบ้านไม้ทรงไทยหลังใหญ่ ตั้งอยู่กลางสวนผลไม้ที่ร่มรื่นในจังหวัดนนทบุรี บรรยากาศในตอนกลางวันนั้นแสนสงบและสวยงาม แต่เมื่อไหร่ที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ความรู้สึกวังเวงและเยือกเย็นก็จะเข้ามาแทนที่ ก้าวสังเกตเห็นว่ามีเรือนไม้อยู่หลังหนึ่ง ซึ่งเป็นเรือนไม้หลังเก่าที่สุดและสวยที่สุด ถูกปิดตายประตูหน้าต่างทุกบาน ไม่มีใครเข้าไปใช้งาน มันตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวที่ริมน้ำท้ายสวน คืนหนึ่งขณะที่นั่งดูโทรทัศน์กับคุณทวด ก้าวจึงตัดสินใจเอ่ยถามขึ้น ทวดครับ เรือนหลังเก่าริมน้ำหลังนั้นทำไมเราถึงปิดไว้เฉยๆล่ะครับ มันดูสวยที่สุดในบ้านเลยนะ คุณทวดละสายตาจากละครในทีวี หันมามองหน้าเป้า แววตาของท่านดูเศร้าลงอย่างเห็นได้ชัด เรือนหลังนั้นน่ะหรือ ไม่มีใครเขาอยากเข้าไปยุ่งหรอกหลานเอ้ย ที่ตรงนั้นน่ะ มันมีเจ้าของเขาอยู่ แล้วในคืนนั้นเอง คุณทวดก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ 50 ปีก่อนให้ก้าวฟัง ย้อนกลับไปในยุคนั้น บ้านและสวนแห่งนี้เป็นของคหบดีท่านหนึ่ง ซึ่งมีลูกสาวสวยเพียงคนเดียวชื่อว่า คุณแก้ว คุณแก้วเป็นหญิงสาวที่งดงามทั้งรูปโฉมและกิริยามารยาท เป็นที่หมายปองของชายหนุ่มมากมาย แต่หัวใจของคุณแก้วนั้น กลับมอบให้กับพี่ทิน ชายหนุ่มคนงานในสวนที่ยากจน ทั้งสองลักลอบคบหากันด้วยความรักที่บริสุทธิ์ โดยมีศาลาริมน้ำและเรือนใหญ่หลังนั้นเป็นที่นัดพบ แน่นอนว่า ความรักของพวกเขากีดกันโดยฐานะที่แตกต่าง พ่อของคุณแก้วไม่มีวันยอมรับพี่ทินอย่างแน่นอน พี่ทินจึงตัดสินใจเข้ากรุงเทพไปทำงานหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัว เพื่อที่จะกลับมาขอสู่คุณแก้วอย่างสมเกียรติ ก่อนไปในคืนจันทร์เต็มดวงคืนหนึ่ง ที่ศาลาริมน้ำแห่งนั้น พี่ทินได้ให้คำมั่นสัญญากับหญิงสาวผู้เป็นที่รัก รอพี่นะแก้ว ไม่ว่านานแค่ไหนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พี่สาบานว่าจะกลับมาหาแก้ว ในคืนจันทร์เต็มดวงวันสุดท้ายของฤดูเก็บเกี่ยว พี่จะกลับมารับแก้วไปอยู่ด้วยกัน คุณแก้วก็ได้แต่ร้องไห้และพยักหน้ารับคำสัญญา นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอได้เห็นหน้าชายผู้เป็นที่รัก เดือนแล้วเดือนเล่า ปีแล้วปีเล่า คุณแก้วเฝ้ารอคอยการกลับมาของพี่ทิน ทุกคืนจันทร์เต็มดวง เธอจะไปนั่งรอเขาที่ท่าน้ำตั้งแต่หัวค่ำจนรุ่งสาง แต่ก็ไร้วี่แวว ไม่มีแม้แต่จดหมายสักฉบับ จนกระทั่งชาวบ้านเริ่มนินทาว่า เธอคงถูกทิ้งไปแล้วด้วยความเชื่อกัน ร่างกายและหัวใจของคุณแก้วบอบช้ำและอ่อนแอลงเรื่อยๆ เธอเอาแต่เหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างบนเรือนใหญ่หลังนั้น จนในที่สุด เธอก็ล้มป่วยและเสียชีวิตลงในห้องนอนของเธอนั่นเอง สิ้นใจไปพร้อมกับคำสัญญาที่ไม่เคยเป็นจริง ตั้งแต่นั้นมา คุณทวดเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ชาวบ้านเขาก็ลือกันว่า ทุกคืนจันทร์เต็มดวงในวันสิ้นฤดูเก็บเกี่ยว จะมีคนเห็นเงาของผู้หญิงในชุดไทยสีนวลไปนั่งอยู่ที่ศาลาริมน้ำ บางคนก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้คร่ำครวญ เขากำลังรอคอยคนรักของเขาที่ไม่มีวันกลับมา ก้าวฟังเรื่องเล่าของคุณทวดจบลงด้วยความรู้สึกสลดใจ แต่เขาก็ยังไม่ปักใจเชื่อเสียที จนกระทั่งคุณทวดพูดประโยคสุดท้ายขึ้นมา และคืนนี้ก็คือคืนจันทร์เต็มดวง วันสุดท้ายของฤดูเก็บเกี่ยวพอดี พอสิ้นคำพูดของคุณทวด ลมเย็นๆวูบหนึ่งก็พัดเข้ามาทางหน้าต่างจนก้าวขนลุกชัน ก้าวมองออกไปนอกหน้าต่าง ดวงจันทร์กลมโตสีนวลลอยเด่นอยู่กลางฟ้า สาดแสงสีเงินอาบไปทั่วทั้งสวน มันเป็นคืนที่สวยงาม แต่ก็สวยงามจนน่าใจหาย คืนนั้นก้าวนอนไม่หลับ เขานอนพลิกไปพลิกมาบนเตียง พลางคิดถึงเรื่องของคุณแก้ว จนกระทั่งช่วงดึกสงัด เขาก็ได้ยินเสียง มันเป็นเสียงดนตรีที่แผ่วเบาและโหยหวน เหมือนเสียงจากกล่องดนตรีเก่าๆ และมันก็ดังมาจากทิศทางของเรือนใหญ่หลังนั้นครับ ก้าวตัดสินใจลุกจากเตียง เดินไปที่หน้าต่างแล้วมองออกไป และภาพที่เขาเห็นก็ทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ ที่ชั้นบนของเรือนใหญ่หลังนั้น ในห้องนอนที่คุณทวดว่าคุณแก้วสิ้นใจ มันมีแสงไฟตะเกียงดวงเล็กส่องสว่างรำไรอยู่ ด้วยความอยากรู้ที่เอาชนะความกลัว ก้าวจึงตัดสินใจย่อมลงจากบ้าน เขาพบกุญแจดอกเก่าๆดอกหนึ่งที่คุณทวดเก็บไว้ เขารู้ว่ามันคือกุญแจของเรือนหลังนั้น เขาหยิบมันติดมือไปแล้วเดินฝ่าความมืดและความเงียบไปยังเรือนร้างท้ายสวน เมื่อไขกุญแจและผลักประตูเข้าไป กลิ่นอับชื้นและฝุ่นที่สะสมมานานกว่า10 ปีก็ลอยฟุ้งขึ้นมา เขาเดินขึ้นบันไดไม้ที่ส่งเสียงดังเอียดอาร์ตไปทุกย่างก้าว จนถึงห้องนอนของคุณแก้ว ในห้องนั้นข้าวของทุกอย่างยังถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบ ราวกับเจ้าของเพิ่งลุกจากไป บนโต๊ะเครื่องแป้งมีกล่องไม้แกะสลักใบเล็กๆใบหนึ่งวางอยู่ ก้าวค่อยๆเปิดมันออก ข้างในกล่องคือจดหมายหลายฉบับที่เริ่มเหลืองกรอบตามกาลเวลา แต่ที่สะดุดตาที่สุดคือจดหมายฉบับหนึ่งที่ยังไม่ได้ถูกส่ง มันเป็นลายมือของคุณแก้ว เขียนไว้ว่า ถึงพี่ทิน ไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แก้วยังคงเชื่อในสัญญาของเราเสมอ แก้วจะรอพี่ที่นี่ ตลอดไป ก้าวน้ำตาซึมออกมา เขารู้สึกสงสารผู้หญิงคนนี้จับใจ แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นว่า ใต้จดหมายฉบับนั้น มีจดหมายอีกฉบับที่เก่ากว่าซ่อนอยู่ มันเป็นจดหมายจากพี่ทินที่ส่งมาเมื่อ 50 ปีก่อน แต่ไม่เคยส่งถึงคุณแก้ว ก้าวค่อยๆ คลี่จดหมายนั้นออกอ่าน เนื้อความในจดหมายเขียนว่า แก้ว พี่ทำงานเก็บเงินได้มากพอแล้ว อีกไม่เกิน1 สัปดาห์ พี่จะกลับมาหาเรา เตรียมตัวให้พร้อมนะคนดีของพี่ เราจะได้อยู่ด้วยกันเสียที พี่ทิน ก้าวรู้สึกชาว้าไปทั้งตัว พี่ทินไม่ได้ผิดสัญญา เขากำลังจะกลับมา แต่จดหมายฉบับนี้ไม่เคยส่งถึง ทันใดนั่นเอง ก้าวก็รู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แผ่นหลัง เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหลังเขา เขาค่อยๆหันกลับไปช้าๆ ร่างโปร่งแสงของผู้หญิงในชุดไทยสีนวลยืนอยู่ที่ริมระเบียง เธอกำลังเหม่อมองออกไปยังท่าน้ำที่มืดมิด ใบหน้าของเธองดงามแต่เต็มไปด้วยความเศร้า ดวงตาของเธอว่างเปล่า เธอกำลังรอคอย โดยที่ไม่เคยรู้ความจริงเลย ทันใดนั้นเอง เสียงของคุณทวดก็ตะโกนเรียกชื่อเขาดังมาจากด้านล่าง ก้าวออกมาเดี๋ยวนี้ลูก ทวดลืมบอกเรื่องที่สำคัญที่สุดไป ก้าวรีบวิ่งลงมาหาคุณทวดที่ยืนถือตะเกียงรออยู่ด้วยใบหน้าซีดเผือด ทวดเพิ่งนึกได้ หลังจากคุณแก้วตายไปไม่นาน ก็มีข่าวจากกรุงเทพตามมาทีหลัง ว่าพี่ทินน่ะ เขาถูกโดนปล้นฆ่า เสียชีวิตไปก่อนที่เขาจะได้เดินทางกลับมาที่นี่1 อาทิตย์ ก้าวยืนนิ่งเหมือนถูกสาป เขาเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดแล้ว คุณแก้วรอคอยคนรักที่ไม่มีวันกลับมา ส่วนพี่ทินก็ไม่มีโอกาสได้กลับมาบอกความจริง ก้าวหันกลับไปมองที่ท่าน้ำท้ายสวนอีกครั้ง และในแสงจันทร์สีเงินนวลนั่นเอง เขาก็เห็น ร่างโปร่งแสงของผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ปลายท่าน้ำ เขากำลังมองกลับมายังเรือนใหญ่หลังนั้น ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความโหยหาและเจ็บปวด วิญญาณสองดวงที่ถูกผูกไว้ด้วยคำสัญญาเดียวกัน เฝ้ารอคอยกันและกันอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่กลับไม่มีวันได้รับรู้การมีอยู่ของอีกฝ่าย และไม่มีวันได้พบกัน ตลอดกาล บางที โศกนาฏกรรมที่น่ากลัวและน่าเศร้าที่สุด อาจไม่ใช่เรื่องของการผิดสัญญา แต่อาจเป็นเรื่องของคำสัญญาที่ทั้งสองฝ่าย ตั้งใจจะรักษามันไว้ยิ่งชีวิต แต่โชคชะตากลับไม่เคยอนุญาตให้มันเป็นจริง สวัสดีครับ